เมินเสียงจากตะวันตกนะคะ ล่าสุดจีนกับรัสเซียจับมือกันทางด้านกองทัพค่ะ เพื่อสร้างสันติภาพให้กับโลกต่อไปนะคะ เช้าวันนี้มีสื่อต่างประเทศรายงานออกมานะคะ ว่าทางด้านของจีนกับรัสเซียเนี่ยแหละค่ะ เป็นสื่อจาก อาร์ ที News นะคะ มีการยกระดับความร่วมมือทางกองทัพร่วมกันระหว่างจีนกับรัสเซียค่ะ เพื่อที่จะสร้างสันติภาพและก็ความยุติธรรมให้เกิดกับโลกนะคะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวต่อเนื่องละค่ะ หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เดินทางเยือนกรุงมอสโกเพื่อไปพบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินค่ะ แน่นอนนะคะ ความร่วมมือระหว่างจีนกับรัสเซียในครั้งนี้ ครอบคลุมทุกๆมิติค่ะ แน่นอนนะคะ รวมไปถึงทางด้านของการทหารด้วยละค่ะก็ทางด้านของในครั้งนี้นะคะ จีนเองก็ออกมาแถลงค่ะ โดยพลเอกพิเศษฐานเคอเฟยนะคะ ซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมของจีนค่ะ แถลงเมื่อวานนี้นะคะ บอกว่าจีนพร้อมที่จะยกระดับความร่วมมือกับกองทัพรัสเซีย เพื่อร่วมกันส่งเสริมความยุติธรรมสันติภาพ และก็ความมั่นคงระหว่างประเทศด้วยล่ะค่ะ คำแถลงนี้ก็มีขึ้นนะคะ หลังจากการประชุมสุดยอดผู้นำระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิง แล้วก็ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่กรุงมอสโกค่ะ โดยทั้งสองเน้นย้ำความเป็นพันธมิตรระหว่างกัน แล้วก็เห็นพ้องร่วมกันในทุกๆมิติเลยนะคะ จีนมีความตั้งใจที่จะทำงานกับกองทัพรัสเซียในการปฏิบัติตามฉันทามติที่สำคัญที่เห็นพ้องต้องกันของทั้งสองผู้นำนะคะ รวมทั้งการสื่อสารและก็ความร่วมมือด้านใหม่ๆ ให้มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยละค่ะ ทางด้านของท่านโฆษกกลาโหมของจีนท่านนี้นะคะ ก็เน้นย้ำว่าสองประเทศมีแผนที่จะดำเนินงานร่วมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวก้อยกันทางทะเลและก็ทางอากาศร่วมกันเป็นประจำนะคะ มีการซ้อมร่วมกัน มีการเสริมสร้างความแข็งแกร่งในขอบเขตความร่วมมือต่างๆนานาเลยล่ะค่ะ เป็นการเสริมสร้างความไว้วางใจกันมากยิ่งขึ้นทางด้านการทหารด้วยล่ะค่ะ เพื่อที่จะช่วยที่จะสร้างสันติภาพให้กับโลกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคของจีนในเวลานี้ในเอเชียบ้านเรานั่นเองค่ะ รวมทั้งทะเลจีนใต้แล้วก็ไต้หวันด้วยนะคะ อินโดแปซิฟิกที่เราทราบกันดีนี่แหละค่ะ ความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้นะคะ ก็มีขึ้นค่ะ หลังจากที่ทางด้านของตะวันตกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสหรัฐเองหรือว่ายุโรปเองนะคะ ก็แสดงความไม่สบายอกสบายใจระหว่างความสัมพันธ์กับจีนกับรัสเซียเนี่ยแหละค่ะ เพนตากอนเองก็เพิ่มงบประมาณมหาศาลเลยนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยค่ะ เพิ่มเป็น แปดแสนสี่หมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อที่จะสกัดอิทธิพลจีนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็กลุ่มของตะวันตกนะคะ ก็มีการเพิ่มสมาชิกกันมากขึ้น ทางด้านของเอ่อฟินแลนด์นะคะ ล่าสุดที่เราได้เห็นข่าวกันก็เข้าเป็นสมาชิกของ นาโต้ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทางด้านของกลุ่มออกัสเนี่ยค่ะ ก็มีทางด้านของนิวซีแลนด์ด้วยนะคะ ที่แสดงความต้องการว่าอาจจะเข้าเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะมาร่วมกันสกัดอิทธิพลของจีนในเอเชีย แล้วก็สกัดอิทธิพลของรัสเซียทางฟากหนูเนี่ยนะคะ ส่วนจีนเองเนี่ยมีแต่จับมือกันเพื่อทำมาหากินนะคะ ค้าขายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม บริกส์ กลุ่ม เอส ซี โอ นะคะ พลังงานกับซาอุ พลังงานกับรัสเซีย อินเดียเองนะคะ ก็ขยันกันทำมาหากินค่ะ เพื่อที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนี่ยนะคะ แล้วก็ยังสร้างความแข็งแกร่งความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจโลกอีกด้วยละค่ะและจีนก็เน้นย้ำนะคะว่าจีนคือผู้สร้างสันติภาพโลกที่แท้จริงค่ะ แล้วก็จะเป็นผู้สนับสนุนการพัฒนาของโลกด้วยละค่ะ จีนเองก็ใช้การค้าดับไฟนะคะ เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความสงบร่มเย็นนะคะ